สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะพบกันในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางด้านคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสชค่ะได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการในกระบวนการสรรหาสปชนะคะความสำคัญของสปชบทบาทหน้าที่ตลอดจนขั้นตอนและกระบวนการสรรหาเป็นอย่างไรค่ะวันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณภุชงค์นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะสวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะมีพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปชเรียบร้อยแล้วนะคะกระบวนการการเดินหน้าต่อจากนี้ค่ะจะมีขั้นตอนยังไงคะ
ครับในในส่วนแรกนะครับผมขออนุญาตนำเรียนก่อนว่า สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปชเนี่ยเป็นองค์กรที่มีความสำคัญนะครับควบคู่กับสนชนะครับ
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ โดยสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยจะมีหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งในการที่จะเสนอแนะในเรื่องของการปฏิรูปให้แก่บ้านเมืองในด้านต่างๆครับไม่ว่าด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะครับทางด้านกฎหมายวัฒนธรรม ซึ่งในส่วนนี้ที่สำคัญที่สุดคือจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับฉบับถาวรรวมทั้งการให้ความเห็นชอบด้วยครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาให้ ให้มีการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือว่ากระบวนการสรรหาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสปชเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาประมาณห้าสิบวันครับห้าสิบวันนี้หมายถึงว่า หลังจากนี้ไปกระบวนการเดินไปห้าสิบวันแล้วจะได้สมาชิกสภา ปฏิรูปแห่งชาติทั้งสองร้อยห้าสิบคนครับในขั้นแรกนี้เมื่อมีพระราชกฤษฎีกาแล้วครับในช่วงต่อไปเป็นลำดับขั้นต่อไปนะครับทาง ทางคสช.เองนะครับท่านก็จะจะประกาศแต่งตั้ง สมาแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา ในการประกาศนี้ได้ไม่เกินภายในวันที่ สิบสาม เดือนนี้นะครับสิบสาม
ค่ะ
สิงหาคมเป็นการคาดการณ์กับการประสานงานครับ คณะกรรมการสรรหานี้มีอย่างไรครับมีทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด คณะนะครับคณะละเจ็ดคนเจ็ดท่านซึ่งทางคสช.จะจะแต่งตั้งจากบุคคลที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆทั้ง สิบเอ็ด ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกฎหมายทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการปกครองรวมทั้งการศึกษาอะไรต่างๆนะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อเป็นกรรมการสรรหาบุคคล ให้ กับที่จะเสนอให้คสช.พิจารณาครับในกระบวนการทั้ง สิบเอ็ด คณะนี้เนี่ย จะมี ทางฝ่ายสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นฝ่ายเลขาเป็นฝ่ายเลขานุการนะครับในกระบวนการสรรหา
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยค่ะท่านเลขาคะถ้ามองภาพเนี่ยสปช.ก็จะมาจากผู้ที่ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆเหล่านี้ใน สิบเอ็ด ด้าน
ใช่ครับครับเนี่ยครับ
ค่ะนะคะก็ตามที่เห็นเลยมีทั้งการเมืองนะคะเศรษฐกิจการศึกษาบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ ครับ
นะคะพอมี คณะกรรมการเจ็ดคนในแต่ละด้านแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปยังไงคะ
ครับวิธีการสรรหานะครับวิธีการสรรหาก็คือว่าช่วงเวลาตั้งแต่วันที่สิบสี่จนถึงวันที่
ค่ะ
วันที่สองประธานโทษตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สองกันยายนจะเป็นกระบวนการที่จะให้ องค์กรต่างๆนะครับที่เป็นองค์กรนิติบุคคลนะครับที่ไม่แสวงหากำไรนะครับเสนอรายชื่อบุคคลที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับเพื่อที่ให้คณะกรรมการ
ค่ะ
สรรหาเป็นผู้คัดเลือกโดยองค์กรทั้ง องค์กรที่เป็นนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไรเนี่ยจะเป็นผู้เสนอบุคคลนะครับทั้งสิบเอ็ดด้านสิบเอ็ดคณะนี่ก็ ไม่เกินคณะละห้าสิบคนนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่ง ทั้งทั้งนี้ห้าสิบคนเนี่ย ทางกกต.เองก็จะเป็นฝ่ายที่จะตรวจสอบนะครับความถูกต้องความเป็นบุคคลต้องห้ามนะครับในขณะเดียวกันการได้มาของ สมาชิกสปช.อีกส่วนหนึ่งก็มาจากจังหวัดครับ
ค่ะ
จากจังหวัดนี้ในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีคณะกรรมการสรรหาที่ประกอบด้วยในในส่วนของเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกจังหวัดนี้ประกอบด้วยท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นหลักนะครับก็จะสรรหาโดยที่วิธีการนี้โดยที่บุคคลที่ท่านคณะกรรมการสรรหาของจังหวัดนี้ก็จะเป็นการที่จะ ตรวจสอบสอดส่องและก็พิจารณาดูว่าบุคคลในจังหวัดของท่านนะครับจังหวัดใดที่
ค่ะ
ท่านใดที่มีคุณสมบัตินะครับก็จะ คัดเลือกนะครับก็ให้ได้จังหวัดหนึ่ง ได้ทั้งหมดได้ห้าชื่อนะครับห้าท่านนะครับ
อืม
คือสรุปแล้วในกระบวนการตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่สองกันยายนนี้ครับเป็นกระบวนการที่จะได้มาถึงรายชื่อของบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อทั้งสิบเอ็ดด้านกับทางของจังหวัดครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยช่วงระยะเวลา ระหว่างวันที่สามถึงวันที่สิบสอง สิบวันนี้นะครับทางกกต.เองก็จะเป็นผู้ตรวจสอบคุณสมบัติครับ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นนะคะในส่วนของที่นิติบุคคลเสนอชื่อมาเนี่ยนะคะแล้วก็มี สิบเอ็ด ด้านด้านหนึ่งเนี่ยสูงสุดคือไม่เกิน ห้าสิบ คนเท่ากับในส่วนนี้ก็อาจจะมีอยู่ที่ประมาณ
ใช่ครับ
ห้าร้อยห้าสิบคน
ถูกต้องครับครับ
ค่ะส่วนจังหวัดเอง เจ็ดสิบหก จังหวัดเสนอชื่อได้จังหวัดละ ห้า คนก็จะมีอีก สามร้อยแปดสิบ คน
ถูกต้องครับครับ
ค่ะสามร้อยแปดสิบ คนกับห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
คนก็จะมาในขั้นตอนต่อไป
ครับ ขั้นตอนต่อไปครับครับคือหลังหลังจากที่ตรวจสอบแล้วนะครับทางสำนักงานกกต.ก็จะส่งกลับไปให้คณะกรรมการสรรหานะครับทั้งสิบเอ็ดด้านรวมทั้งทาง
ค่ะ ค่ะ
ทางจังหวัดนะครับพิจารณาคัดเลือกให้ได้อย่างที่นำเรียนคือด้านละห้าสิบคนและจังหวัดละไม่เกินห้าคนครับ
อืม
หลังจากนั้นก็จะส่งชื่อไปที่ท่านคสช.ครับซึ่งจะใช้ระยะเวลา ช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยาถึง สอง ตุลานะครับใช้เวลาประมาณ สิบ วันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งช่วงเวลานี้ท่านคสช.ก็จะพิจารณาคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมครับให้ได้สมาชิกสปช.นี้ไม่เกิน ห้าสิบ คนครับและสองร้อยห้าสิบ คนครับทานโทษครับ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาทั้งสิ้นตั้งแต่เริ่มนะครับเริ่มกระบวนการสรรหานี่ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ วันครับครับ
อืมค่ะในส่วนของกกตเองล่ะคะที่เป็นเลขานุการนี่นะคะวันนี้เนี่ยบทบาทหน้าที่จะต้องดำเนินการในส่วนไหนบ้างคะ
ครับเราจะทำหน้าที่ในการกระบวนการทางธุรการทั้งหมดนะครับในงานเลขานุการครับในส่วนของการจัดการประชุมต่างๆของ สิบเอ็ด ด้านครับนั่นนั่นคือ สิบเอ็ด ด้านและก็ในในส่วนของจังหวัดก็เป็น ท่านผู้ในการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับก็จะเป็น ฝ่ายเลขาก็จะดำเนินการ จัดการประชุมตามที่ท่านประธานสรรหาของจังหวัดเนี่ยได้ดำเนินการนะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับตรวจสอบความถูกต้องรวบรวมรายชื่อทั้งหมดตรวจสอบความถูกต้องขั้นสุดท้ายก็จะเป็นผู้ที่นำเสนอทางคสช.ครับ
ค่ะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ที่ตอนนี้นะคะพอแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีความสนใจนะคะที่อยากจะมาเข้ารับการสรรหาค่ะกกตวันนี้ประชาสัมพันธ์ในส่วนไหนบ้างคะ
ครับ ครับเรามีการประชาสัมพันธ์นะครับทั้งนี้ต้องต้องเรียนว่าเราได้รับความร่วมมือจากทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับทางช่องห้ารวมทั้งทีวีทุกช่องนะครับรวมทั้ง ในส่วนของหนังสือพิมพ์สื่อต่างๆนะครับจะขออนุญาตเรียนว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับทางกกตเองได้เปิดสายนะครับเปิดสายเพื่อที่จะท่านที่มีความสนใจจะสอบถามนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่จะสอบถามในเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการการสรรหาสมาชิกสปชทั้งหมดนะครับใช้หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์สองนะครับหนึ่งสี่หนึ่ง แปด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 นะครับขออนุญาตอีกครั้งนะครับศูนย์สอง หนึ่งสี่หนึ่งแปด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 หรือหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับและทั้งนี้ทั้งนั้นในรายละเอียดก็อยู่ปรากฏใน
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะสอบถามในสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและกรุงเทพมหานครได้ครับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปครับ
ค่ะ อย่างคุณสมบัติคร่าวๆล่ะคะของผู้ที่จะเข้ารับการสรรหาค่ะ
ครับคุณสมบัติที่ เป็นสิ่งที่สำคัญก็คืออายุต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบ สามสิบห้าปีนะครับ
อืม
นั่นเป็นหลักการส่วนในเรื่องของความรู้นี้ไม่จำกัดครับเพราะท่านคสช.ท่านถือว่าบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ปริญญาบัตรหรือกำหนดนะครับ
อืมค่ะ
และที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นบุคคลที่ ไม่เคยถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งครับอันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญหมายถึงว่าถ้าหากเคยเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งแล้วถึงแม้ว่าจะพ้นแล้วก็ก็ยังไม่สามารถที่จะ มาสมัครในในส่วนนี้ได้นะครับนอกจากนั้นก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆครับที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่เป็นบุคคลล้มละลายไม่ต้องโทษจำคุก โดยที่ยกเว้นเรื่องลหุโทษส่วนใหญ่ก็เป็น ในเรื่องของสิทธิของผู้ผู้สมัครหรือผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งเท่านั้นเองครับครับ
อืมค่ะอยากให้ย้ำถึงความสำคัญของสปช.อีกครั้งหนึ่งว่าจะเข้ามามีส่วนสำคัญในการพาประเทศไทยนี่นะคะเดินหน้าไปสู่กระบวนการประชาธิปไตยยังไงบ้างคะ
ครับสปชนี้มีความสำคัญมากครับเพราะว่าการเสนอแนะในเรื่องของการปฏิรูปบ้านเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในสังคมไทยควรเป็นอย่างไรก็จะเกิดจากคณะของสปชชุดนี้แหละครับและที่สำคัญนะครับขออนุญาตเรียนว่า ในการที่จะเสนอองค์กรต่างๆที่จะเสนอนะครับค่อนข้างกว้างนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการสมาคมมูลนิธินะครับ
อืม
โรงเรียนสถาบันหรือวัดเองก็สามารถจะเสนอได้และที่สำคัญครับเปิดให้ทางพรรคการเมืองนะครับสามารถที่จะส่งเสนอผู้แทนเข้ามาในส่วนรับการสรรหาในส่วนนี้ได้นะครับในส่วนนี้พรรคการเมืองเองมีสิทธิ์ที่จะเสนอได้ด้วยครับ
อา ค่ะเดี๋ยวลองดูในเรื่องของของไทม์ไลน์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าที่คำว่าห้าสิบวันเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ห้าสิบวันเนี่ยก็จะเริ่มนับหลังจากมีการประกาศรายชื่อคณะกรรมการสรรหาสิบเอ็ดด้านก่อน
ครับถูกต้องครับครับ
นะคะ ดังนั้นก็เราจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของสปช.นี่คือเมื่อไหร่อย่างไรคะ
ครับคือขออนุญาตอีกครั้งทวนอีกครั้งนะครับหลังจากที่ประกาศ
ค่ะ
คณะกรรมการสรรหาแล้วซึ่งคาดว่าจะเป็นวันที่สิบสามนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองก็จะประกาศ ให้มีการเสนอชื่อนะครับซึ่งการประกาศให้องค์กรนิติบุคคลที่เสนอชื่อเนี่ยเราใช้ระยะเวลาทั้งหมดยี่สิบวัน
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่คาดว่านะครับจะ คาดว่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่สิงหาถึงวันที่สองกันยานะครับซึ่งในส่วนนี้การเสนอชื่อจะควบคู่ไปด้วยกับทางจังหวัดนะครับที่จะได้จัดหาสรรหามานะครับ
ค่ะ
พอครบยี่สิบวันหรือก่อนครบยี่สิบวันเนี่ยเรา ทางสำนักงานเองเมื่อได้รับชื่อแล้วก็จะส่งไปทยอยไปนะครับให้กับคณะกรรมการสรรหาต่างๆนะครับ เสร็จแล้วในช่วงเวลาวันที่สามถึงวันที่สิบสองกันยานี่สิบวันนะครับทางสำนักงานกกตเองก็จะ
ค่ะ
ตรวจสอบคุณสมบัติครับให้เสร็จนะครับถ้าเสร็จเร็วเราก็จะส่งกลับไปที่คณะกรรมการสรรหาเร็วแต่อย่างน้อยที่สุดอย่างช้าที่สุดก็วันที่สิบสองกันยา
อืม อืม
เป็นวันเป็นวันที่สิบวันนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคณะกรรมการสรรหาทั้งสิบเอ็ดด้านรวมทั้งของจังหวัดเองก็จะพิจารณาคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมนะครับโดยใช้ระยะเวลาสิบวันครับไม่เกินสิบวันก็คือสิบสามกันยาถึงยี่สิบสองกันยาครับสุดท้ายสุดเมื่อครบ
ค่ะ
ไม่เกินวันที่ยี่สิบสองกันยาแล้วนะครับทางกกตก็จะรวบรวมรายชื่อทั้งหมดก็คือด้านหนึ่งไม่เกินห้าสิบคน
ค่ะ
จังหวัดละไม่เกินห้าคนนะครับแล้วก็ ส่งให้ทางคสช.พิจารณาซึ่งท่านจะใช้เวลาประมาณสิบวันในการพิจารณาคือคาดว่าระหว่างยี่สิบสามกันยาถึงสองตุลานะครับในส่วนนี้ก็
ค่ะ อืม
จะสามารถประกาศรายชื่อได้นะครับคาดว่าไม่เกินวันที่สองธันวาคมสองตุลาครับซึ่งรวมทั้งสิ้นก็ห้าสิบวันพอดีครับประมาณห้าสิบวันครับ
ค่ะ นะคะดังนั้นนะคะนี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะเพราะว่าที่ผ่านมาเองนะคะเรามีความปรารถนาที่อยากจะเห็นการปฏิรูปในด้านต่างๆเกิดขึ้นกับประเทศไทยและนี่ก็เป็นโอกาสที่เปิดให้กับคนไทยนะคะในทุกๆด้านเลยนะคะที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะสามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะปฏิรูปประเทศไทยได้นะคะก็รายละเอียดต่างๆตามที่ท่านเลขาได้เรียนแจ้งนะคะว่ามีทั้งทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 นะคะสายด่วน หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะก็สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการสรรหาได้ค่ะท้ายที่สุดนี้ค่ะท่านเลขามีอะไรที่อยากจะได้ฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่อยากจะเข้ารับการสรรหาไปจนถึงประชาชนคนไทยที่รอที่จะเห็นการปฏิรูปและการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปในทางที่ดีขึ้นด้วยคะ
ผมผมเชื่อว่าสภาปฏิรูปแห่งชาตินี่เป็นองค์กรที่สำคัญมากนะครับในการที่จะทำให้บ้านเมืองของเรานะครับดีขึ้นทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือแนวความคิดของสภาปฏิรูปนี้ผมทราบว่า ทางคสช.เองนะครับก็ต้องการให้บุคคลต่างๆไม่ไม่ไม่จำกัดเพศวัยอายุนะครับรวมทั้งในส่วนของประกอบประกอบวิชาชีพและที่สำคัญที่สุดคือบุคคลที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันทางการเมืองนะครับที่ผ่านมานะครับเราสามารถเสนอตัวเพื่อเข้ามาอยู่ในสมาชิกเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อนำแนวความคิดต่างๆเนี่ยมาหล่อหลอมรวมกันนะครับเพื่อที่จะให้บ้านเมืองของเรามีประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับ
อืมค่ะ
การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับที่เหมาะสมกับประเทศไทยนะครับขอเชิญชวนองค์กรต่างๆนะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญที่สุดและองค์กรต่างๆที่ไม่แสวงหากำไรนะครับท่านสามารถเสนอชื่อได้ถึงสองชื่อนะครับไม่เพียงชื่อเดียวไปค่อนข้างเปิดกว้างครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ขอให้ ท่านผู้ที่สนใจองค์กรต่างๆช่วยกันครับเสนอชื่อบุคคลที่ดีมีความสามารถมีความรู้ความสามารถนะครับมาร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยครับ
อืม ค่ะนะคะก็เป็นไปตามสโลแกนของการสรรหาครั้งนี้นะคะบอกว่าคืนความสุขประเทศไทยราษฎร์รัฐร่วมใจสรรหาสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังค่ะพบกันได้นะคะ
สวัสดีครับ
สิบแปดนาฬิกาทุกวันแบบนี้ค่ะวันนี้ดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขและท่านเลขาธิการเลขากกตนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ